คุณเสรีเนี่ยก็ตอบตรงนี้เลยว่าเหตุผลใดกันหนอนะครับที่สวเนี่ยไม่เคยยื่นอภิปรายซักฟอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
นั่นก็เป็นเพราะว่าตลอดระยะเวลาสี่ปีของรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยไอ้สามปีแรกเนี่ยก็หมดไปกับการแก้ไขปัญหาโควิด
อืม
ส่วนอีกหนึ่งปีที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรที่สวจะต้องอภิปราย
พยายามหาแล้วแต่หาไม่เจอจริงๆข้อบกพร่องเนี่ย
ประมาณถ้าเอาประโยคนี้นะถ้าคิดในใจนะเท่ากับว่าเขาอาจจะอยากพูดว่าถ้ามีกูซัด
เออ โอ้ถ้ามีก็ซัดไปแล้วถ้ามีก็ซัดไปแล้ว
ถ้ามีซัด แต่มันไม่มีนะ
แต่ต้องเข้าใจว่าเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเออสามปีแรกก็เจอโควิดส่วนปีที่เหลือเนี่ยมันหาไม่เจอจริงๆว่ะ
เออ เราอย่าไปตอบโต้โดยตรงนะเราตอบโต้แบบกว้างๆว่าเออกูกินข้าวอ่ะ
เออ เออ
กูกินข้าวดีกว่านะฮะสวครับ
<laughs> สวครับผม
นำโดยคุณเสรีสุวรรณภานนท์นะครับได้เปิดเหตุผลที่สวเนี่ยไม่เคยยื่นซักฟอกประยุทธ์ครับ เพราะต้องแก้โควิดส่วนที่เหลือเนี่ยไม่มีปัญหาเขาก็ให้เหตุผลง่ายๆแบบนี้ก็หนึ่งก็คือประเด็นแม่สามปีแรกก็ประเด็นเรื่องแก้โควิดแล้ว
อ๋อ เจอโควิดก็ปวดหัวมากแล้วเราจะไปซ้ำเติม
เออ
นะลุงตู่ทำไม
คำถามต่อมาอ้าวแล้วถ้าสามปีโอเคงั้นแล้วถ้าปีที่เหลือล่ะอ้าวปีที่เหลือไม่มีปัญหา
เออ ทุกอย่างเป๊ะ perfect
ประเด็นนี้นะครับก็คือสวเสรีสุวรรณภานนท์นะฮะในฐานะประธานกมธ.พัฒนาการเมืองนะครับได้ยื่นรายชื่อสวเก้าสิบแปดคนขอเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมตินะครับเพื่อให้คณะรัฐมนตรีชี้แจงโดยเรื่องที่จะเปิดอภิปรายนะครับก็เป็นประเด็นเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเรื่องกระบวนการยุติธรรมที่เลือกปฏิบัติกับบางคนเป็นต้นครับหยุดครับคุณผู้ชม
อืม อื ม
หยุดณตอนนี้นะครับผมอย่าเพิ่งขำจนขาดใจตายกันไปก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าคุณเสรีเนี่ยก็ตอบตรงนี้เลยว่าเหตุผลใดกันหนอนะครับที่สวเนี่ยไม่เคยยื่นอภิปรายซักฟอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
นั่นก็เป็นเพราะว่าตลอดระยะเวลาสี่ปีของรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยไอ้สามปีแรกเนี่ยก็หมดไปกับการแก้ไขปัญหาโควิด
อืม
ส่วนอีกหนึ่งปีที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรที่สวจะต้องอภิปราย
ต้องใช้คำว่าพยายามหาแล้วแต่หาไม่เจอจริงๆข้อบกพร่องเนี่ย
ประมาณถ้าเอาประโยคนี้นะถ้าคิดในใจนะเท่ากับว่าเขาอาจจะอยากพูดว่าถ้ามีกูซัด
เออ โอ้ถ้ามีก็ซัดไปแล้ว
ถ้ามีซัด
ถ้ามีก็ซัดไปแล้ว
แต่มันไม่มีนะ
แต่ต้องเข้าใจว่าเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเออสามปีแรกก็เจอโควิดส่วนปีที่เหลือเนี่ยมันหาไม่เจอจริงๆว่ะ
เออ ถ้ามีนี่สวไม่ปล่อยนะฮะ
ถ้ามีถ้ามี ถ้ามีคือซัดเต็มข้อ
เราอย่าไปตอบโต้โดยตรงนะเราตอบโต้แบบกว้างๆว่าเออกูกินข้าวอ่ะ
เออ เออ
กูกินข้าวดีกว่านะฮะ
<laughs> กับช่วงเวลาที่เราอยู่กับสวมาเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าการอภิปรายการพูดการเสนอแนะการแสดงความคิดเห็นของสวชุดนี้
อ่า ครับ
เสียเวลาคนฟัง
<laughs>
มากๆไม่รู้เพื่อนคิดอย่างนั้นหรือเปล่า
เออเออ อ่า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 
แต่คือมันได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าในช่วงที่ผ่านมากูพยายามฟังแล้วแล้วมันไม่ใช่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่กูอยู่กับพวกมึงมาหกปีอะ
ใช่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 
แล้วกูก็ได้ฟังพวกมึงมาตลอดเลยแล้วก็คือแบบกูก็พยายามว่ารอบนี้จะมีอะไรไหมเนี่ยต้องเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็กูก็ต้องฟังหน่อยวะแต่คือท้ายสุดแล้วมันสรุปจบเหมือนกันทุกครั้งคือว่า
ใช่ใช่ เออ
ไม่มีสาระอะไรเลย